Very Good Real Estate
Very Good Real Estate สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ ห้า นะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านบนก็คือรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่จะเปิดในไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นี่คือโครงการดีคอนโดรามอินทราพัฒนาโครงการโดยแสนสิรินะครับ
นะครับ
เนื้อที่โครงการทั้งหมด เก้า ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบเก้าจุดหกเจ็ด ตารางวานะครับจำนวนห้อง แปดร้อยยี่สิบห้า ยูนิตนะครับ สร้างเสร็จเมื่อเดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ภายในโครงการมีด้วยกัน สี่ อาคารครับ มีที่จอดรถนะครับ ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ มีสระว่ายน้ำนะครับ ขนาด ยี่สิบ เมตรสำหรับผู้ใหญ่ สอง สระ สระสำหรับเด็ก สอง สระนะครับ แล้วก็ฟิตเนสอีก สอง ที่ด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าพื้นที่ส่วนกลางนี้ทั่วถึงสำหรับลูกบ้านที่อยู่โครงการแห่งนี้อย่างแน่นอนครับขอกระซิบบอกนิดนึงว่านะครับ
ครับ
นิติที่นี่นะครับ ดูแลบริหารจัดการได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำความสะอาดในพื้นที่ส่วนกลางต่างๆนะครับ เพราะผมเดินในโครงการแล้วเห็นพี่ๆแม่บ้านนะครับทำงานกันได้อย่างแข็งขันมากๆเลยครับ รวมไปถึงทีมรักษาความปลอดภัยนะครับ พี่ๆรปภเดินตรวจตราอยู่สม่ำเสมอเลยนะครับ ซึ่งมั่นใจได้ว่าลูกบ้านทุกท่านนะครับที่อยู่ในโครงการแห่งนี้นะครับ ได้รับการดูแลอย่างดีแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับทางเข้าอาคารกันนะครับ มีตู้บริการนะครับ ตู้หยอดเหรียญนะครับ ขนมและเครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ใช้คีย์การ์ดครับ มีพื้นที่ส่วนกลางนะครับ สามารถรับแขกใต้อาคารได้ด้วยนะครับ มีตู้รับจดหมายนะครับ พื้นที่ต้อนรับในส่วนล่างนี้นะครับ พื้นที่นี้จะมีทั้งพัดลมนะครับ แล้วก็ air condition ดูแลลูกบ้านด้วยนะครับ มีพื้นที่สีเขียวที่คุณสามารถเห็นได้ตลอดทั้งโครงการเลยนะครับ พื้นที่ส่วนกลางนี้นะครับ ห้องรับแขกก็ยังมีห้องน้ำแยกผู้ชายผู้หญิงไว้ให้ด้วยนะครับ โถงทางเดินเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปชมห้องกันครับผม เปิดห้องมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นห้องนะครับ ที่เป็นพื้นที่ที่เป็น Open Space แบบนี้นะครับ ในส่วนแรกนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องนั่งเล่นนะครับ มีชั้นวางทีวีนะครับ สามารถวางทีวี วางชั้นหนังสือของคุณได้นะครับ แล้วก็มีพื้นที่โซฟารับแขกแบบนี้ครับ ส่วนห้องนอนนะครับ สามารถติดตั้งนะครับ partition กั้นเพื่อความเป็นส่วนตัวก็ได้ครับ เพื่อประหยัดแอร์ได้อีกด้วยนะครับ มีตู้เสื้อผ้าที่ built-in มาจากโครงการแล้วครับ คุณนะครับสามารถที่จะแยกเสื้อผ้าที่เป็นแบบแขวนนะครับ แล้วก็แบบพับได้นะครับทำได้อย่างสะดวกเลยครับ มาดูวิวกันบ้างครับ อันนี้เป็นวิวของห้องนะครับ มองลงไปก็จะเห็นสระว่ายน้ำนะครับ ต้นไม้พื้นที่สีเขียวต่างๆนะครับ อากาศถ่ายเทสะดวกวิวดีมากๆเลยครับผม ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันบ้างครับ ห้องน้ำนะครับมีพื้นที่กว่า สี่ ตารางเมตรนะครับ มีอ่างล้างหน้าครับ มีชักโครกแล้วก็มีพื้นที่ของ shower นะครับ ห้องน้ำนี่ก็แยกโซนแห้งโซนเปียกด้วยครับ มาดูในส่วนครัวกันบ้างครับ มีซิงค์ล้างจานครับ แล้วก็มีตู้นะครับสำหรับเก็บอุปกรณ์ครัวของคุณได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ ใครที่อยู่คอนโดแบบนี้ก็จะสะดวกมากๆเลยนะครับ สุดท้ายขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ติดตาม Very Good Real Estate นะครับ ท่านใดกำลังมองหาคอนโดทำเลดีๆ แบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ แล้วก็เป็นราคาทุนซะด้วยนะครับ ติดต่อเรามาได้มาเยี่ยมชมโครงการแห่งนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ